ความคืบหน้ากรณีคนร้ายนะคะไปดักลอบยิงเจ้าหน้าที่ตระเวนชายแดนในพื้นที่อำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาค่ะเมื่อวานนี้เนี่ยช่วงค่ำๆเราได้ภาพล่าสุดมาเป็นภาพวงจรปิดอีกมุมหนึ่งจากกล้องหน้ารถของเจ้าหน้าที่ให้คุณผู้ชมไปดูนาทีปะทะกันค่ะ
Bukan. Oh, lu gini.
ชัดเจนไหมล่ะแล้วคุณผู้ชมภาพเมื่อสักครู่นี้กล้องหน้ารถเนี่ยสังเกตรูที่กระจกหน้านะคะที่มีรูกระสุนเข้ามาปะทะเนี่ยบอกถึงความรุนแรงของเหตุการณ์ได้เป็นอย่างดีค่ะนี่เป็นกล้องหน้ารถของตำรวจตระเวนชายแดนที่ 44 นะคะจับภาพชายฉกรรจ์ 4 คนมาพร้อมอาวุธสงครามแต่งกายมิดชิดมีผ้าคลุมทั้งศีรษะปกปิดใบหน้าแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์มา2คันมาจอดท้ายกระบะสีขาวซึ่งจริงๆกระบะคันนี้ไม่ใช่ของเขานะเป็นของชาวบ้านเขาใช้รถชาวบ้านเป็นเกาะกำบังชาวบ้านที่มาจับจ่ายซื้อของที่หน้าร้านขายของชำพอเห็นแบบนี้ก็แตกตื่นสิคะวิ่งหนีหลบเข้าไปในร้านขายของชำบ้างส่วนหนึ่งภายหลังสิ้นเสียงปะทะก็พบว่ามีตำรวจตระเวนชายแดน2นายได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้ค่ะเมื่อวานจุดเกิดเหตุยังคงมีการปิดกั้นนะคะเจ้าหน้าที่ชุดพิสูจน์หลักฐานไปเก็บพยานวัตถุบริเวณรถกระบะที่ถูกคนร้ายยิงถล่มดูสิยังมีร่องรอยกระสุนอยู่หน้ากระจกหน้ารถเนี่ยหลายนัดทีเดียวทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยะลาบอกว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุน่าจะเป็นกลุ่มแนวร่วมที่เคลื่อนไหวในตำบลบาเจาะอำเภอบันนังสตาและคาดว่าคงจะมีการปะทะอีกระลอกเพราะคนร้ายกลุ่มนี้คงไม่ยอมให้จับง่ายๆและมีรายงานจากหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่นะคะให้เฝ้าระวังกลุ่มติดอาวุธที่จะเข้ามาก่อเหตุในพื้นที่เป้าหมาย3จังหวัดพุ่งเป้าสังหารเจ้าหน้าที่และโจมตีฐานที่มั่นของภาครัฐนะคะ ส่วนที่จังหวัดนราธิวาสก็มีรายงานเหตุอีกเหมือนกันทางเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเนี่ยไปตรวจสอบริมถนนในอำเภอยี่งอนะคะหลังจากตำรวจตระเวนชายแดนถูกผู้ก่อเหตุซุ่มยิงขณะเดินทางกลับจากการประชุมโดยมีการยิงปะทะกันนานกว่า5นาทีค่ะเหตุการณ์นี้น่าเศร้าเพราะมีรายงานเจ้าหน้าที่เสียชีวิต1นายบาดเจ็บ2นายนะคะก็เชื่อว่าน่าจะเป็นปฏิบัติการต่อเนื่องของกลุ่มคนร้ายเพื่อลอบดักสังหารเจ้าหน้าที่กันรายวันค่ะ